บวกพอให้ นี่ บวก
สวัสดีค่ะพบกับช่องแสบซ่าชาแนลนะคะ
สวัสดีค่ะเจอกับช่องแสซ่าชาแน ล
วันนี้พี่ไหมจะพามากิน
วันนี้พี่เมย์กับน้องเมย์กินมะม่วงนะคะ
มะม่วงนะคะ แล้วก็วันนี้อากาศคือดีมากเลยค่ะ เหมือนฝนจะตกอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี
บ้านใครฝนตกบ้างคะ
้หัว
บ้านเราคือแบบ
ตกแรงมาก
อากาศไม่มีแดดแต่ร้อนมากเลยค่ะทุกคน
ใช่
ทางนั้นก็มาปอกมะม่วงกันเลยค่ะ
อันนี้
ไม่ปอกไม่ใช่หนู เอามาแล้วก็ปอกตรงนี้
ไง
ปอกอย่างนี้ นี่ปอกตรงนี้ นี่
มันก็ทำอย่างที่พี่ไม้ทำอะไร
น้องเหมยชอบกินเปรี้ยวไหม
ชอบไหม ไม่ ชอบกินน้ำตาลไหมจิ้มกับน้ำตาลเอาไหม เอา
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่จับอย่างนี้จับอย่างนี้ เอามาใกล้มาใกล้ จับแม่จับมันนี่ไว้ จับเนี่ยจับเนี่ยหนูก็ ระวังมือระวังมือเอามือออก กลัวไหมกลัว อยากทำอีกไหม อ่ะไป กลัวไหม
วันนี้ก็ปอกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือน้องเหมย อดทนไม่ไหวแล้ว <laughs> เริ่มเลย
รสชาติเป็นไงคะ
รสชาติ
ติดฟัน
เปรี้ยว
ติดฟัน
น้ำจิ้มก็คือพอดีมาก
ตรงนู้นนี่แหละติดฟันจ้ะ เปรี้ยวเหมือนมะนาวเลยค่ะ
มะม่วงอะไรคะ
มะม่วงผสมกัน
<laughs>
รู้จักไหมคะมะม่วงอะไรเนี่ย มะม่วงแรด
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 ไม่ต้องกินเปล่า อันนี้ก็คือไม่กินนะคะหนูอดใจไม่ไหวแล้วค่ะเลยมากิน บวกพอให้ นี่
อืม
บวก เปรี้ยว
บ้านใครฝนตกบ้างคะ
ขออนุญาตกินได้ไหมคะมันเปรี้ยว วันนี้น้องใหม่ก็ขอใจลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
มา นี่ค่ะ กินให้หมดนะ
อากาศครึ้มๆแต่ร้อนค่ะทุกคน วันนี้กินอยู่ที่ต้นมะยมค่ะ หลังบ้าน มะยมคือเยอะมากไม่มีใครเก็บเลยค่ะ ใครอยู่ที่นางรองก็ มาหาเก็บได้นะคะ อืม สำหรับคำนี้ให้ท่านผู้ชมนะคะ
พี่มาปิดแล้ว
แดดมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็ อิ่มมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ